สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้นะครับเรากลับมาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับของวันนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับพอดีเมื่อกี้ผมเพิ่งบริการลูกค้าล้อ Legender ขอบยี่สิบใส่กับ Fortuner ตัวก่อนนะครับคลิปก่อนหน้านี้ไปดูได้นะครับเพิ่งเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าเสร็จไปพอดีคุยกันไว้ก็น่าจะประมาณสักสองวันและสองสามวันนะครับแล้วก็มาเปลี่ยน นะครับดูความสวยงามได้เมื่อใส่แล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาคลิปนี้นะนะครับคลิปนี้นะครับผมนำเสนอล้อแท้ติดรถตัวท็อปนะครับตัวนี้เป็น MG HS นะครับก็คือ H Hot Mart แล้วก็ตัว S สิงคโปร์นะครับ MG HS นะครับตัวนี้เป็นสเปคห้ารูหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับแต่สามารถไปเบียดกับหนึ่งร้อยสิบสี่ได้ที่จะไปใส่รุ่นอื่นแต่มันก็ต้องดูดุมกลางด้วยนะ นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยเอาเป็นว่าถ้าใส่ รถ MG HS ตรงรุ่นนะครับก็สามารถนำไปใส่ได้เลยนะครับอัปเกรดจากตัวรองเป็นตัวท็อปได้สบายๆสวยงาม นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับล้อแท้ดูยังไง นะครับถ้าล้อแท้ MG ต้องมีตา เอส เอ ไอ ซี นะครับอ่ะอยู่ในนี่เลย นะครับ เอส เอ ไอ ซี Motor นะครับ เอส เอ ไอ ซี Motor นะ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบสิบแปดกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ offset อยู่ที่สี่สิบเอ็ด นะครับอ่าล้อแท้นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ ก็วิธีดูล้อแท้ของ MG นะครับก็คุณลูกค้าที่เป็นสาวก MG นะครับจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับถ้าเป็นล้อแท้ต้องมีตา เอส เอ ไอ ซี Motor นะครับเท่านั้นนะ นะครับเพราะว่ามันเป็น part นะครับที่ผลิตให้กับ MG โดยตรง นะครับต้องมีไม่มีไม่ได้นะครับเว้นแต่บางรุ่นที่ออกมารุ่นใหม่บางรุ่นอาจจะไม่ได้ป่ามาแต่ว่าอันนั้นก็ต้องไปดูรายละเอียดปลีกย่อยแต่ร้อยละเก้าสิบต้องมีนะนะครับเหมือนล้อตัวนี้เป็นต้นนะครับตัวนี้สีเดิมแท้เพราะว่าสติกเกอร์มาศูนย์กลมๆตรงนี้ยังอยู่ นะครับถามว่าเขาแปะมาทำไม มันมีจุดประสงค์ครับการที่เขาแปะตรงนี้มาให้เนี่ยให้รู้ว่าสียังไม่ได้ถูกทำใหม่ นะครับเหมือนเวลาท่านไปซื้อของอิเล็กทรอนิกส์ถูกไหมครับเขาจะแปะสติกเกอร์กลมๆตัวนี้ไว้ที่หัวน็อต นะครับถ้าสติกเกอร์วงกลมตัวนี้ มันขาดมันชำรุดนะครับรอยจะขาด นะครับก็คืออย่างเช่นถ้าท่านไปซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เวลาเราจะขันน็อตจะเปิดทุกตัวเนี่ยมันต้องขันทุกตัวออกถูกไหมครับเขาก็จะไปแปะอันนี้ไว้ตรงหัวน็อต ถูกไหมครับถ้าเราจะขันยังไงมันสติกเกอร์มันก็ต้องโดนกดด้วยไขควงอยู่แล้วยังไงมันก็ขาดเหมือนกันนะครับอันนี้ยังมีอยู่นะครับสีเดิมแท้แน่นอนสบายใจได้แต่ถ้าใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยล้างบ่อยๆสติกเกอร์ตัวนี้หลุดอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้คือมันยังใหม่อยู่ นะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง อ่าร้านอยู่พระรามสองบางขุนเทียน อยู่เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มา สองร้อย เมตร ไม่ต้องเข้าซอยนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ